ตกแต่งเขาไม่ต้องดึงออกหรอก
ต้องระวังนะคะ
ก็ยังไงต่อ
อย่างนี้นะคะ
ดูแม่ปุ๋ยก่อนเห็นไหม เฮ้ยสวยอยู่นะ ดูดิ
YimYam TV สวัสดีค่ะเมียนะคะจะมาใช้ส้อมวาดรูปนี่แหละค่ะ
นี่เลย
แล้ว
วาดรูปคริสต์มาสด้วยนะคะ
หนูยิ้ม
ในการใช้ส้อมเลยนะ
ของหนูยิ้มเป็นกวางเรนเดียร์ของแม่ปุ๋ยเป็นซานตาคลอสของแย้มเป็นต้นคริสต์มาสนะคะนี่คืออุปกรณ์ของแย้มนะคะคือมีสี
ของแม่ปุ๋ยเป็นซานตาคลอสของแย้มเป็นต้นคริสต์มาส
มีปอมปอมมีรูปดาวแล้วก็มีก้านค่ะของแม่ปุ๋ยมี
ค่ะ
มีหมวกมีปอมปอมมีตรงที่ติดหมวกแล้วก็มีตา
หมวก มีตา
ค่ะ
ของยิ้มมี เขามีจมูกแล้วก็มีตา
ใช่ค่ะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยต้องมีส้อมด้วยนะคะ เรามาลงมือทำเลยนะคะโอเค
บีบสี
อันดับแรกนะคะทุกคนจะต้องบีบสี ลงในจาน
หยดลงแล้วนะ
ของตัวเองนะคะอย่างนี้ นี่ของหนูยิ้มนะคะใช่แล้วเราก็ใช้ส้อมของเรานะคะหนูยิ้มกดลงไปอย่างนี้เลยย่ำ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 
สีนี่มันใช่น้ำตาล สีอะไรอะทำไมมัน
ย่ำไปเรื่อยๆเลย กดกดกดย้ำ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 
แม่ปุ๋ยก็สาธิตสิ
แล้วก็ยังไงต่อ
อย่างนี้นะคะ
ดูแม่ปุ๋ยก่อนเห็นไหม
เสร็จแล้วเราก็จะมาปั๊มแม่ปุ๋ยปั๊มบนกระดาษสีดำนะคะ ของแม่ปุ๋ย
ขอทำเลย
นี่
ยิ้มปั๊มแล้วนะ
นะคะ
นี่
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
ดูหนูยิ้มดูหนูยิ้ม
โอเคของหนูยิ้มก่อนนะคะ
ต้องติด แม่ปุ๋ยต้องติดอันนี้ก่อนหรือเปล่าให้มันรู้ความ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะหนูยังไปเอา
ติดอันนี้ด้วย
ทากาวเอากาวมาทาได้เลยนะคะ
อ๋อจะติดก่อนจะได้รู้
หนูยิ้มต้องตัดก่อนยิ้มต้องตัดก่อนก่อนจะลงมือปั๊มนะคะแม่ปุ๋ยแนะนำให้ติดเขากวางก่อนสำหรับคนที่จะทำกวางนะคะ
ติด
แม่ปุ๋ยก็ต้องติดหมวกก่อนนี่
แม่ปุ๋ยไม่จำเป็นค่ะ
เพราะเดี๋ยวมันไม่มีที่สำหรับหมวก
ให้ปุ๋ยเป็นหน้าเฉยๆค่ะแม่ปุ๋ยก็จะวงแค่นี้ นี
อืม
ปั๊ม่แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
อืม
อุ้
อ๋อ
ย เหมือนเลยนะ
โอ้ของหนูยิ้ม เริ่มเป็นหน้าวงกลมแล้ว ของหนูแย้มโอ้โห
เดี๋ยวเอายาวๆตรงนี้เลยออกมาเลยค่ะ
กดอย่างนี้เลยแย้ม
ทำไมมันดูเอียงๆอะ
อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ
เสร็จแล้วก็ ใช้สี ในส่วนของส้อมที่เราปั๊มสีนะคะของแม่ปุ๋ยนี่จะเป็นหน้าของคุณลุงซานต้าค่ะ
สูงไปไหมอะแม่ปุ๋ย
ใช้ส้อมมาปั๊มเป็นรูป
ดูยิ้มระบายสีแล้ว
อุ้ยอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งอย่าระบายค่ะ
อย่าระบายสิ มันต้องปั๊มเอาค่ะ
ใช่มันต้องปั๊มค่ะ
มันยากมากเลยเพราะมันเป็นซี่เล็กๆอะ
เฮ้ย ใช่ค่ะ เด็กๆต้องมีความพยายามนะคะ
แต่มันก็สวยมากเลยนะ
แม่ปุ๋ยจะทำ หนวดของคุณลุงซานต้าให้ใหญ่ๆ ฟูๆพองๆเลยค่ะ
มันเหมือนแม่ปุ๋ยดู ถ้ามองจากมุมนี้มันจะเหมือนเป็นใบ
ค่ะ
โดนลมพัดให้มันเหมือนเป็นอันนี้มากเลย
ใช่เลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะยังทำเป็นแนวลงตามอันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยดูสวยงามมาก
ของหนูแย้มต้นคริสต์มาสสูงมาก เนี่ยสามารถเอาฐานข้างล่างแบบบานๆใหญ่ๆได้อะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว
โว้ ต้นใหญ่มาก
เลอะมากเลย
โชว์ให้พี่ก้องดูหน่อยจับตรงๆนี่เล
โอ้ยมือแม่ปุ๋ยเลอะจังเลยอะ
ยโอ้ใช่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  ต้นคริสต์มาสที่ทำจาก ส้อมปั๊มนะคะ ของหนูแย้มเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้มันแข็งตัวซะก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวว่าเราเวลาเราเอาของอะไรมาตกแต่งมันจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
ระวังนะมันยังไม่แห้งนะ
ยังไม่แห้งนะต้องระวังเลอะเทอะนะคะโอเค เสร็จแล้วนะคะซานต้าของแม่ปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวเรา3คนนะจะทิ้งไว้ก่อนค่ะแม่ปุ๋ยจะทิ้งไว้1คืนเลยนะคะเดี๋ยวถ้ามันแห้งเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะแห้งแล้วนะคะ
นี่
แปะมือดู
ว้าว
นี่เป็นแบบนี้เลย
นี
อันดับต่อ่ไปเราก็จะมาตกแต่งให้มันเหมือนรูปภาพที่แท้จริงของเราได้แล้ว
ลองดูสิ
มาตกแต่งกัน
ของแม่ปุ๋ยเป็นซานต้านะหนูแย้มจะติดดาวเหรอคะติดเลยจ้า
ติดแล้วชับโอ้โห
แล้วก็ต้องใช้ปืนกาวอุ้ยปืน
โอ้โหหนูยิ้มติดตาแล้ว
แป๊บนึงค่ะ ติดตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาดิ้นได้ด้วยดูดิ
เหมือนกวางหรือยัง
ดูดูดู
เฮ้ยจริงตาดินได้
อันนี้ของแม่ปุ๋ยคืออะไรทำไมเอานี้ติดด้วยอ่ะ
อันนี้จะเป็นหน้าค่ะ
ฮะ
หน้าของคุณลุงซานต้า จริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้นะแม่ปุ๋ยไม่มีอะค่ะ
ทำไมไม่เอาหลายชั้นนะมันจะได้ไม่
เนาะใช่ใช่ได้เลยได้เลย
ระวังนะระวังนะ
พ่อ บีบ อย่าลากค่ะติดแค่นิดเดียว
ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบ
เอ้ย ดีนะดูดีนะ โอเค
ของหนูแย้มเสร็จแล้ว
เสร็จหรือยังคะของหนูแย้ม
เสร็จแล้วขอโชว์ดูหน่อยค่ะหนูแย้ม
โอเคเสร็จแล้ ว
โอ้โห โอ้โหจมูก
อุ้ยเป็นกวางรูดอฟหรือเปล่า
เบอร์เริ่มเลย
ตกแต่ง
ตกแต่ง
แม่ปุ๋ย
ตกแต่งค่ะตกแต่งเขาไม่ต้องดึงออกหรอก
ต้องระวังนะคะ ที่จริงอ่ะรู้ไหมเหมือนหิมะทำยังไงรู้ไหมนี่ไง เอาของอย่างของแม่ปุ๋ยเนี่ยมาทำเนี่ย เอาแบบอย่างเงี้ย
ไม่ชอบ
ของหนูยิ้มตกแต่งเขาอยู่ ว้าว
เอาเหมือนของแม่ปุ๋ยดีกว่า
ว้า
เสร็จแล้วเหรอคะหนูยิ้มขอโทษดูหน่อย
ว
เติมเหมือนแย้มเลยอ่ะ
หนูยิ้มโชว์หน่อยค่ะโชว์กันโชว์กันโชว์กัน โอ้น่ารักจังเลย
อยากเติมดาวอ่ะ
อ๋อจะเติมเตาหนูแย้มขาตอนนี้เธออะไรคะทำอะไรคะ
เต็มดาวไหนอ่ะ ดาวอยู่ไหน
ดาวดาวแบบดาว
ทำหิมะค่ะ
หนูแย้มจะทำหิมะ
ทำยังไงคะ
จะทำยังไงอ่ะส่วนของแม่ปุ๋ยนี่คือแบบ
ปืนกาวเหมือนกันค่ะเดี๋ยวติดจุกให้หมวกคุณลุงซันต้าก่อนนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะอย่างนี้แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็เติมจมูกให้คุณลุงซันต้าหน่อยค่ะ
แล้วปากล่ะ
ปากไม่มีค่ะเพราะว่ามันมีแต่หนวดค่ะ
<laughs> หนวดบังปาก
ตกแต่งหมวกให้คุณลุงซันต้านิดนึงค่ะ จะได้เข้าธีมคริสต์มาสนะคะ
ขอช่วยติด ขอช่วยติด
ได้ค่ะ สีเขียวเฉยๆนะคะจะได้เข้าธีมค่ะโอเคค่ะ
โฮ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 
แย้มใช้ สีด้วยนะ
สวัสดีเด็กๆคริสต์มาสนี้อยากได้ของขวัญอะไรใครอยากได้ก็ต้องเป็นเด็กดีนะโฮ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 
น่า ตอนนี้หนูแย้มผสมน้ำแล้วหนูแย้มจะทำยังไงต่อคะ
จะทำไงอะ
อ๋อจะทำอย่างนี้นี่
โอ้
เฮ้ยอ่ะ
ยสวยอะ
โอ้โหโอ้โหดี
หุยระวังมันกระเด็นโอ้ยกระเด็นใส่กางเกงไอ้ปุ๋ยแย้มพอแล้ว
ดูเขาดีนี้ กระเด็นเลอะเทอะพอก่อนพอก่อน
อยากระบายแต่ไม่รู้จะระบายอะไรดี
โอ้ กล้อง <laughs> พอแล้ว
เฮ้ยกล้องพ่อบอม เฮ้ยสวยอยู่นะ
นี่เลย
ดูดิหิมะตกหนักเลย
เอาด้วยละกัน
โอ้โห น่ารัก
ว้าว เอาด้วย
หนูยิ้มจะเอาด้วยเอา
โอเคหนูยิ้มนะ
หนูยิ้มจะทำยังไงอ่ะ
ยิ้มจะ เห็นหรือเปล่า
ต้องตัดกับสีเขียวแล้ว
โอ้
อันนี้ค่อยๆค่อยๆโอ้นายกวางเรนเดียร์โดนหิมะไง
อ๋อหน้ากวางเรนเดียร์
เฮ้อ โอ้โห
ไว้นานๆเลย
ดูสิ
ไปล้างมือ
โอ้โหน่ารักเลยอ่ะเข้าธีมเลย
มาเดี๋ยวเราจะมาโชว์ทั้ง3คนให้ดูนะคะทุกคนโชว์ค่ะ
โชว์หน่อยค่ะ
แท้เด้
โอ้ดูของหนูแย้มก่อน โอ้ดูสิ น่ารักนะสวยด้วย โห
ไม่ปุ๋ยค่ะ
ของแม่ปุ๋ยโอ้โหดูตรงหนวดตรงเคราของซานต้า โอ้โห
แม่ปุ๋ยดูสิ
ค่ะ
ดูของหนูยิ้มโอ้โหดูเขา
เขาสวยนะคะตกแต่ง
มีหิมะโอ้โหน่ากลัวตัวนี้น่ารักอ่ะตรงเนี้ยปากมันเนี่ย
แม่ปุ๋ย
จมูก
ตามันขยับได้ด้วย
ต่อมือกาว
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะทำแบบหนูยิ้มหนูแย้มหรือแม่ปุ๋ยนะคะก็สามารถทำได้นะคะเป็นกิจกรรมสนุกๆในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอ๋อลืมไปเราสามารถไปตกแต่งต้นคริสต์มาสได้นะคะไปห้อยที่ต้นคริสต์มาสได้ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะไปห้อยนะคะบ๊ายบาย
จริงด้วย บ๊ายบา ย